แล้วอ่ะ
สบายดีพี่น้อง ทุกหม่องทุกบ่อน ตอนนี้เฮากำลังสิไปเฮือน ไปซ่อยงานอันนั้นเนาะ งานศพเขาเจ้า เขาเจ้าเสียชีวิต ป้าสองเพิ่นเสียชีวิตเนาะ ไปซ่อยงานศพเขาเจ้า
มันสิเห็นอยู่
ฝนตกเบิดมื้อเบิดคืนพี่น้องเอ้ย เบิ่งหนทางพี่น้อง เบิ่งหนทางพี่น้อง โอ้ย ข่อยย่างไปย่านพลาดหัวแตก ทางก็เปื้อนเด้อพี่น้อง ตกก็ตกโพดตกโพ ตกจน
ดีหั่นแหละ เขาบัด
บ่หยุดบ่เซา
ตอนน่ะมันคือบ่ตกกูว่า
ยามดำนาผัดบ่ตกเนาะ
อ้าว เขาจนเหี่ยวจนแห้งหั่นนะ ดำ
จูบแล้วย้อนจูบน้ำได้เฮาน่ะ ฝนบ่ตก
กูก็ได้ดำน้ำฝนได้ใช้ ได้ดำน้อยเดียว นาสี่ห้าไฮ่เท่านั้นได้
มันเปลี่ยนฤดูกาลมาตกตอนนั้น ตอนเกี่ยว ตอนดำผัดบ่ตก ฝนผีบ้า โอ้ย ฮอดแล้วพี่น้อง เฮือนหลังนี้ มาเบิ่งสาวค่ายเฮ็ดแนวกิน เงยขึ้น
เงยกะเงย
เบิ่งสาวค่ายเฮ็ดแนวกินพี่น้อง อาหารการกิน น่ารับประทานมากเลย แม่ครัวเฮาเนาะ แม่ครัว แม่ครัว เดี๋ยวสิถ่าถ่ายตอนแต่งพาข้าว มาเบิ่งแม่ครัวเฮาสับบักหุ่งพี่น้อง
เอามาอีกใบหนึ่ง
พานางแต่งพาข้าว อันนั้นได้สนะ ยืนฮุบอยู่ ยืนฮุบอยู่อันนั้น
เซ่ในกะติ
แต่งพาข้าว แต่งพาข้าวพาเพลพี่น้อง เบิ่งสาว
แซ่บบ่ คิดว่าสิบ่มีคนกิน เขาขี้เดียด จกลงเพิ่มเบิดแผ่นเลย
คนดาดซีน
บ่ได้ไปจกของไผมาดอกว่า
โอ้ หน้าขาวขนาดเลย
เด้อละไงคน
ใส่เบิดละบ่ วัตถุดิบมีหยังแหน่ ตำบักหุ่ง
มีบักพริกค่ะ มีกระเทียม
ตอนนั้นบอก
ตอนนี้แหละ ตำบักพริก ตำบักหุ่งบ้านๆ ต้องใส่แต่บักพริกกับกระเทียม
เบิ่งพี่น้อง โอ้ย เบิ่งหน้าคนตำ
ใส่แป้งนัวพ่อแม่พี่น้อง ใส่หน่อยนัวหน่อย ใส่หลายนัวหลาย
ใส่หลายนัวหลาย อ่ะ เทลงไป ใส่หน่อยนัวหน่อย
ใส่หน่อยนัวหน่อย ใส่หลายนัวหลาย มึงอย่าใส่หวานเลย
จัดไป จัดไป
ย้อนว่าผู้มักหวาน
ของเพิ่นน่ะต้องบักนาวอย่างเดียว
อันนี้นั่น อันนี้นะเพิ่นบ่อึดบักนาวอะนะ
บ่อึดเลย เยอะแยะ บ่อึด ไปลกเอามาโลด ต้นมันน่ะหลาย
ใส่หยังอันนั้น มะกอก
อ้าว อย่าพอหากะมา
พอดีแล้วมันจั่งบ่คายเครื่อง
มันสิบ่คายเครื่อง
โอ้ย อิหยังว่าอยู่ในแขนเสื้อกูนี่ ขี้ดินมาแต่ไสมา
โอ้ย มะกอกคือบ่เน่าเลย ได้เด้อ มะกอกเน่า โอ้ย ล้างให้แน่
โอ้ย จะแม่นตำเนาะ
ใส่มะนาวบัด
ลองซิม ซิม
แซ่บแน่นอน
เรียกออกมาเถอะ ยอม
เอาให้มันแซ่บๆ เด้อ สาวพาย
แซ่บแซ่บ ข้อยตำยามใดน่ะเลียศอกแน่นอน
เลียศอก <laughs> เลียบ่ถึง เลียศอกบ่ถึง
นอกจากว่ามึงจะมาเลียศอก
ฝนก็ตก บ่มีหยุด บ่มีเอื้อนเลย
มึงแห้งอะไรยังมึงแห้งอีกแล้วบ่เนี่ย
นะ
มึงใส่หมดแล้ว
อ้าว อย่าเค็มเด้อ อย่าเค็มเด้อ
ชิมชิม
เค็มแน่นอน น้ำไปไหนน้อยเดียว
กูละเงิดมึงหลาย กูสิรอซิมเด้อ
โอ้ย เป็นตาสิเค็มแท้บัด
หน้าขาวปลอยอยู่ แม่ครัวก็มีแต่ผู้งามๆ แม่ครัว
มันเผ็ดอีหลีนี่ ซิมซิมไปละ
เป็นได แซ่บบ่
อย่าบอกนะ มะนาวแม่ก็ปลูกหลายนะ
เค็มเนาะ
มึงเอาดีๆ เด้อ ว่าใส่เขาเลียศอกนะเด้อ
มันไปเอามะนาวตัดมัน
โอ้ย บ่ทันละ เอามาหุงลง มันอยากมาเค็ม
เอามะนาวตัด
มีแต่ว่าใส่เขาเลียศอก
มาได้แท้ปลาเค็ม
เออ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย สาวขาย
นี่มันคือ
ตอนมาหุงไฟหน่อยนี่
ปาดโธ่
อันประกาศ ประกาศตอนมาหุงไฟหน่อยนี่
อ๋อ เร็ว
ย่านว่า
เออ เนาะ โพดโพดแล้วมึงก็ได้ อ๋อ ยุบไปยุบออกอันนี้รอ
ย่านบ่พอ 10 ถ้วยแม่
เออ พออยู่บ่
เฮ้ย มันตกจากกระดินมึง
มึงก็เหี่ยงมากกูบอก
โอ้ย เฮ้ย มันกะคน มันบ่มีรสชาติ
เดืองด่าง เดืองด่าง
เฮ้ย เฮ้ย มึงใหญ่กว่าปีน มึงปีนกับพ่อ
แซ่บบ่บาดนี้
แซ่บ แซ่บ ตำหวานพี่น้องเอ้ย เฮ้ย ถ้วยใส่ผ้าขาว
จิ้มได้
เฮ้ย
จิ้มอยู่
เอาจังซี่ เฮ้ย มึงสิยากหยัง มึงก็ตักตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็มึงก็ซีมในนี่แหละ มันจาง มึงก็เทน้ำปลาลงอีก
มึงน่ะบ่ มึงเองก็เจ้าเนี่ยบ่
เออ
จางจาง
กูลงคนแต่น้ำปลาลง เอาแบบว่าตักไปมันกับพี่เฮ้ย
เอา
จิ้มไปได้กับใจ โอ้ย
เอาขึ้น มาเอาของใหญ่บ่มา
มักของน้อยบ่
มักของน้อยเฮ้ย
โอ้ มักของใหญ่
ใหญ่หลายบ่เป็น
เอาพอดีพอดีเนาะ
เออ พอดี
ถ้วย ถ้วยเด้อท่านผู้ชม
มึงก็จะเว้า มึงก็จะโพดหลาย มึงก็จะโพดออกมากูนะ
นั่นกูเอาแล้ว กูวนลงมันหาย กูมึงบ่พอเลย จางบ่
แต่งข้าว 10 ค่ะ
นั่นน่ะ ปัจจุบันรถบ้านโพนขวางมาก
โคกสองให้มันแซ่บเด้อ ให้มันแซ่บเด้อ สองคน
มา
เป็นไง แซ่บบ่ เอามันแซ่บๆ เด้อ อันนี้คือสาวสอนเด้อพี่น้อง หมู่ของสาวโบนี่
มาไปก่อน มาบุกเอาลงหมดนะ
ว้าย
ซิม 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 เฮ้ย มันบ่เห็นเด้ มันโคกใหญ่
บรรยากาศตำบักหุ่งบ่ต้องให้เห็น
มันบ่เห็นโคก มันบ่เห็นแต่ตำ
ซิม ซิม แซ่บอยู่บ่ แซ่บบ่ เป็นได แซ่บหรือไม่แซ่บ
พอละ พอแล้วเนี่ย พอบ่มักตัวนี้ก็มึงกูได้
ตำบักหุ่งแล้วบ่เขาเอาครกให้
กินบักหุ่งมาห้อยดับกินครก
ตำบักหุ่งแล้วเขาเอาครกให้
ตำบักหุ่งแล้วเขาเอาครกให้บ่ ฝนตกก็บ่มีวันเอื้อนเลย ตก ตกบ่หยุดเลยพี่น้อง หลังจากแต่งพาข้าวแล้วพี่น้องก็มาเพิ่มไขมัน แม่ครัวหิว นั่น พาข้าวมาเด้อว่าซั่น ไปไปไป เอา โอเค
น้ำย่อย น้ำย่อย
ว้าวแล้วแม่
อันนี้ผักกาดตดพ่อแม่พี่น้อง
นี่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง นี่ผักกาดตด บ่แม่นคนตดเด้อพี่น้องเด้อ
ผักกาด
ตด บ้านข้อยเอิ้นว่าผักกาดตด บ่แม่นคนตดแน่นอน
ผักกาดตด โอ้ย ตำบักหุ่ง
เบิดแล้ว
ต้องมาตำใหม่
มาตำใหม่เลย
ตำบักหุ่งเบิด
ตำแล้วตำย่อคนเลย
เอา 5,000 เด้อ
เรื่องกันตำย่อ
เอา 5,000 เอา 10
5,000 เอา 5,000 เด้อ คือเอา
ฝนตกพี่น้อง เบิ่งแน่ โอ้ย มันก็ตกย่อยน่ะ ฝนตกพี่น้อง ฝนตก ตกจนว่าสิเมือบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย เทิงลมเทิงฝน ตกแฮงพิลึกพิโลพุ้น เบิ่งพี่น้อง สาวพิมพ์เรา
พอดีแหละ
ทอดหมู เขาเอิ้นว่าหยัง
ลาอย่าหมักได้อันสวนอันเกินน่ะ
ทอดหนังหมู ทอดหนังหมู
ทอดเกียบ
ทอดเกียบหมู
โอ้ย ผู้ขาสมางามแท้
ท่ามกลางสายฝน
เป้าอยู่เข่ง
ฝนตกเมือบ่ได้พี่น้องเอ้ย โอเค คลิปนี้ก็ไปแล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี